เพื่อสร้างโรงแรมที่ดีที่สุดในฮาวานา
อะไรเนี่ย
สาเหตุก็เพราะว่า
เอานะครับทุกคน
ทางเรือฮาวารู้ดี
เราก็จะมาเล่นนะ
ความงามทางประวัติศาสตร์คือสิ่งที่มีค่าที่สุด มันน่าตื่นเต้นมาก
ที่จริงผมก็อันนี้นะครับ
เราได้แบ่งปันสิ่งนี้
ก็เปิด เปิดไปแล้วนะ
คิวยอง
รอบนึง แต่ว่าอันตอนนั้นเกมมันบั๊กครับทุกคน มันบั๊กแล้วมัน
เยี่ยมเลย
ปิดดับนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ปิดโทรศัพท์แล้วก็ปิดดับ เลย เลย ต้องออกนะครับเพราะมันจะไม่บันทึกให้ผมนะ
เคยดูพระอาทิตย์ตกที่บามาหรือยัง
ไม่ยังเลยค่ะ
ก็เลยมาเล่นตอนนี้เลย
ยังไงคุณก็หาทางรู้ได้
เจอกระทะ เจอปืน
สีของพระอาทิตย์ตกจะเปลี่ยนไปทุกๆวัน
ตึงตึง
ผมก็ขอพยายามหาที่นั่นแล้ว
ไม่ได้ยิงคนเลยไม่เจอคนเลยนะทุกคน
The Red Avenue โตเกียว
ผมขอไปอัปเกรด ปืนก่อนละกัน มีกระสุน จะเอานะครับทุกคน จะเอาเป็นอัปเกรดนี้ ซื้อซื้อ ซื้อ
เอาตั้งหน่อย
ซื้อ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 นะครับซื้อซื้อ ซื้อ
เอาตั้งหน่อย
ซื้อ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 นี่นะครับทุกคน อัปเกรดตรงนี้นะครับ ก็เห็นแล้วนะ ทุกคน ก็เห็นยานะครับ ทำไมครับเห็นยาเลย เห็นยาแล้วทำไมครับ
ท่านประธานบอกว่านอกเหนือจากการทักทายด้วยนะคะ
ผมก็ต้อง
ฉันให้เบอร์ติดต่อไปแล้วค่ะเขาบอกว่าจะไปหาในตอนเช้าต่อไป
เล่น ตึงๆหน่อยละกัน
เรื่องค่าเสียหายที่มีเดียจะได้ไม่มีปัญหาตามมา
เรายังไม่เจอคนนะเหลืออยู่สิบเก้าคนนะ
อืม นิดหน่อยนะคะท่านประธาน เพราะว่าเมื่อวันก่อนแล้ว
โคตรอ้วงเลยนะครับ
ฉันยื่นข้อเสนอไปแต่เขากลับปฏิเสธค่าเสียหายทำไม
วงกว้างจริง
เขาบอกว่าไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
เอาลองอันนี้ไปก่อนนะครับ
เสียไปด้วยเหรอ ก็
เจอไหม
เดียวคุณจะไม่ถูก
น่าจะไม่เจอนะครับทุกคน
รับนะ ให้ทำไมลืมเรื่องรถ
แล้วผมก็จะนี้นะครับ
ไม่ ต้องเงินเราอยู่ดี
ก็จะ
ไม่ต้องรอ
เรื่อยๆนะครับ
ให้แค่สิบล้านก็คงยอมแล้วมั้งคะ
ดูว่าจะได้ยินยินยินเสียงไหมครับทุกคน นะ ผมก็ไม่มีไมค์นะครับ ก็ต้องใช้ในมือถือเอานะครับ จริงๆก็ขอโทษด้วยนะครับทุกคน จะได้ยินจะบอกว่าจะเป็นเสียง
ฉันจะเตรียมการในประเทศไทยมาอีกนะ
จุ๊กจิ๊กจุ๊กจิ๊กอย่างนี้นะครับทุกคน
รับหาใช่ไหมคุณ
ถ้าได้ยินก็ดีนะ
เดี๋ยว คุณจะทำของเอง วิญญาณมาหลอกไปที่นอน
นะครับ
ฉันปรับ time zone ได้
คือเหลืออยู่สิบเจ็ดคนนะนะครับทุกคน
ฉันไม่แปลกใจ
ก็ เอาอาจ
มื้อเย็น
ตึงได้นะ
มา
ก็ไม่รู้ว่าจะได้ที่หนึ่งนะ มันไม่มีอะไรจะพูดนะครับ
ที่บอกว่ามื้อเช้าดีๆแล้วเข้าใจ วันนี้ทำดีมากเจอกันพรุ่งนี้
นะครับ เก็บกระสุน มีคนน่าจะอยู่แถวนี้นะ นะ
ดึงยังไง
นี่คือผมก็เจอสองวางนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ย
เล่นซองยาวก็ได้นะครับทุกคน
เออ เออสอง
เดี๋ยวนะ
สาม สี่
เอ้ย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 
นี่หันดี อันนี้อันนี้บ้าดังหรอกเนี่ย
มันยังไม่ตั้งตัวเลยนะครับ มาเฉยนะ
ห้า หก
บวกแปดนะครับทุกคน
เจ็ด แปดอ่ะดึงอีก
นั่นหลอกทำอะไรอยู่
ผมเล่นตาเดียวนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ คน ไปครับ